ทุกท่านเข้าสู่ครอบครัว AW9 เรามาทำความรู้จักกับประธานผู้บริหารกันเลยนะครับ ประธานกรรมการบริหารนะครับ คุณสุนีรอดประสิทธิ์นะฮะเป็นประธานบริษัท AW9 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเรามี partner ที่ดีที่สุดก็คือ AK Healthy Pro นะครับ เป็นโรงงานผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงระดับสากลเกรดพรีเมียมเลยนะครับ ผลิตสินค้ามากกว่า 1,500 แบรนด์ด้วยกันนะครับ AW9 จดทะเบียนแบบขายตรงออนไลน์ด้วยนะครับ ซึ่งเหมาะกับยุคนี้มาก ๆ เลยนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญมีการจดทะเบียนอยู่ที่ 100 ล้านบาท ฉะนั้นใครที่ เข้ามาทำธุรกิจ AW9 นะครับ คุณเข้ามาแบบไม่ต้องกังวล ทำกันแบบยาวๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องย้ายอีกแล้วนะครับ มาถูกที่ถูกเวลาผมเชื่อว่าทุกท่านประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนั่นเอง ทีนี้ไปดูนะฮะสำนักงานอยู่ที่คลอง4รังสิตขยายสาขาไปต่างจังหวัดนะครับ หลายสาขาด้วยกันทั่วประเทศแล้วตอนนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับของเราเป็น nutraceutical นะครับก็คือเป็นอาหารเสริมที่ออกฤทธิ์เชิงยานะครับ แล้วก็มีการซื้อซ้ำ 80-90% มีหลายกลุ่มด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของอาหารเสริมนะครับกลุ่มของเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอย่างเช่นตัวนี้นะครับกาแฟนะครับ Brasil Coffee 29 in 1 ตัวนี้ ต้องบอกว่าเป็นกาแฟอาราบิก้าแท้จากสเปนนะครับ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาพร่ามัว แสบตาคันตาปวดข้อเข่าเบาหวานทานได้นะครับ ใจไม่สั่น และที่สำคัญน้ำตาล 0% เป็นสูตรเจด้วย มีหลายตัวด้วยกันนะครับ และผลิตภัณฑ์ AW9 นะครับ มีการซื้อซ้ำนะครับ 80-90% เลยทีเดียวทำให้สมาชิกทุกคนเนี่ยเกิดรายได้นะครับ แบบก้าวกระโดดเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคหรือว่าคนที่ทำธุรกิจด้วยกันนะครับ เรามารู้จากวิธีการเริ่มต้นกันแบบง่ายๆกันเลย ที่นี่ไม่ซับซ้อนนะครับ เพียงแค่นะครับใช้บัตรประชาชน book bank แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เพียงเท่านี้ทุกท่านก็เป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการซื้อสินค้าเพียงแค่1ชิ้นนะครับ เป็นสมาชิกได้ทันที ข้อดีคือไม่มีค่าสมัครสมาชิกไม่ต้องรักษายอด แล้วก็ไม่ต้องต่ออายุสมาชิกตลอดชีพเลย อันนี้คือข้อดี หลังจากที่ท่านนะครับ ซื้อสินค้า1ชิ้นนะครับ สิทธิประโยชน์ของทุกท่าน ท่านจะได้เป็น partner นะครับ สามารถซื้อสินค้าตรงจากโรงงานได้เลยตรงแบบไหนไปดูกันนะฮะตรงอย่างเช่นตัวนี้นะครับเบรโซคอฟฟี่29 in 1 ปกติข้างห่อนะครับ 490 บาท เห็นไหมครับ 490 บาท แต่ราคาสมาชิกเพียงแค่ 250 เท่านั้น ถูกครึ่งต่อครึ่งเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้ายกลังถูกกว่านั้นอีกครับ อยู่ที่ 180 บาท อย่างเช่นตัวนี้เป็นเอเวอริสไฟเบอร์นะครับ ดีท็อกสารพิษขับล้างสารพิษในร่างกาย ตัวนี้ก็ราคาข้างกล่องอยู่ที่ 1,250 แต่ราคาสมาชิกเพียงแค่ 300 บาทเท่านั้น นี่คือข้อดีในการเป็น partner กับ AW9 ท่านสามารถซื้อสินค้าตรงจากโรงงานได้เลยนะครับตรงจากโรงงานได้เลย ถ้าท่านเป็นหนึ่งคนที่ อยากได้ทั้งสุขภาพนะครับ อยากได้ทั้ง รายได้หรือว่าเป็นธุรกิจให้กับท่าน ง่ายๆนะครับ เมื่อกี้ท่านซื้อสินค้า 1 ชิ้นนะครับ สามารถซื้อสินค้าได้ในราคาสมาชิกได้รับส่วนลดตลอดชีพ แต่ยังไม่สามารถสร้างรายได้ได้ ถ้าต้องการสร้างรายได้นะครับ ต้องอัปเกรดนะครับ หรือว่าสะสมได้ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของ AW9 แต่ละชิ้นเนี่ย ก็จะมีคะแนนที่เรียกว่า PV สะสมขึ้นได้ครับ สะสมขึ้นแต่อาจจะใช้ระยะเวลาพอสมควร แต่ถ้าท่านไม่ต้องรอนะครับ สามารถที่จะอัปเกรด ไม่ว่าจะเป็นไซส์ S นะครับ ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ไปดูกันนะครับ ไซส์ S ก็คืออยู่ที่ 300 PV ก็คือ Supervisor นะฮะ300 PV ท่านจะสะสมหรือซื้อครั้งเดียวก็ได้ง่ายๆแบบนี้เลย อยู่ที่ 1,800 บาทนะครับ ทุกท่านซื้อสินค้า 1,800 บาท สามารถที่จะเริ่มต้นธุรกิจได้แล้วนั่นเอง แล้วก็แพ็กเกจไซส์ S ทำเงินต่อวันนะครับ 2,000 ต่อวัน หรือนะครับสะสมขึ้นไปอยู่ที่ 1,500 PV เป็นตำแหน่งไซส์ M หรือซื้อครั้งเดียวก็ได้นะครับ เป็นตำแหน่ง Manager ทุกท่านสามารถทำเงินนะในตำแหน่งแพ็กเกจไซส์ M นะครับอยู่ที่ 10,000 ต่อวัน หรือว่าเราจะเป็นแพ็กเกจที่ดีที่สุดก็คือไซส์ L ตำแหน่งสุดท้ายเป็น Leader นะฮะ 3,000 PV ตรงนี้ครั้งเดียวตลอดชีพเช่นเดียวกัน นะฮะทุกท่านสามารถทำเงินต่อวันเนี่ยก็คือ 20,000 ต่อวัน และมีโอกาสที่จะสร้างถึง 40,000 ต่อวันเหมือนกับรุ่นพี่เราเลยนะครับ เลือกเลยครับว่าท่านอยากมีรายได้เท่าไหร่นะครับแพ็กเกจไซส์ S 2,000 ต่อวันนะฮะแพ็กเกจไซส์ M 10,000 ต่อวัน หรือว่าแพ็กเกจไซส์ L ก็คืออยู่ที่ 20,000 ต่อวันเลือกเลยครับ เมื่อท่านเลือกเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็จะเป็นหุ้นส่วนหรือว่ามีโอกาสสร้างรายได้ 5 ช่องทางด้วยกันจาก AW9 ช่องทางที่1นะครับก็คือรายได้จากการขายปลีกนะครับ100ถึง120% 2 ก็คือรายได้จากโบนัสค่าแนะนำนะครับ100ถึง120%เช่นเดียวกัน ข้อที่ 3 รายได้จากโบนัสบริหารทีม 60% ข้อที่ 4 รายได้จากโบนัส matching 30% แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือโบนัสจาก All Sale 6%นั่นเอง ไปดูกันเลยครับ ข้อแรกนะครับโบนัสจากกำไรขายปลีกนะครับก็คือ 100ถึง120%แน่นอนเรามีโรงงานผลิตนะครับที่คอย support ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงให้กับเรา ทุกท่านสามารถที่จะขายสินค้านะครับได้กำไรสูงถึง 100ถึง120%ตอบโจทย์มากๆสำหรับท่านที่ชอบขาย และก็ต้องการกำไรแบบเยอะๆ อย่างเช่นตัวนี้ครับเอเวอรี่ไฟเบอร์นะครับ 1,250 บาทต่อกล่องนะฮะราคาสมาชิกก็คือ 300 บาท แต่ราคาควบคุมอยู่ที่ 600 บาท ท่านไปขาย 600 บาท ท่านก็จะได้กำไร 300 บาทต่อกล่อง เห็นไหมครับ 300 บาทต่อกล่องขาย 10 กล่องต่อวันก็ได้ 3,000 แล้ว ก็อยู่ที่เราขาย 3 4 5 กล่องก็ได้กำไรทันทีเลยนะครับ นี่คือโบนัสจากการขายปลีกนะครับกำไรถึง 120% แล้วก็คนที่ไม่ชอบขายแล้วครับทำไงครับ ชอบแนะนำเพื่อนนะครับ แนะนำเพื่อนให้มาซื้อสินค้าเหมือนเราเลยนะครับ ซื้อตรงจากโรงงานนะเขาก็ซื้อสินค้าราคาถูก แต่ท่าน จะได้ค่าแนะนำนั่นเองโบนัสค่าแนะนำนะครับที่นี่ก็จะมีทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกันจ่ายลึกลงไป 3 ชั้นแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับชั้นลูก 100% ของ PV ชั้นหลาน 10% ของ PV ชั้นเหลนอีก 10% ของ PV คำนวณจ่ายนะครับ 100% ของ PV คำนวณแบบไหนไปดูกันนะครับถ้าเราแนะนำแพ็กเกจไซส์ S นะครับตรงนี้นะฮะ300 PV เราก็จะได้300 บาท แล้วถ้าเราแนะนำแพ็กเกจไซส์ M นะครับ 1,500 PV เราก็จะได้ 1,500 บาทแล้วถ้าเราแนะนำแพ็กเกจไซส์ L 3,000 PV เราก็จะได้ 3,000 บาทแบบนี้ครับวิธีการคำนวณโบนัสค่าแนะนำก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านอยู่แพ็กเกจไหนนั่นเองแต่ถ้าเราอยู่ตำแหน่งแพ็กเกจไซส์ S นะครับท่านก็รับเพียงแค่ชั้นเดียวเท่านั้นก็คือชั้นลูก 100% ของ PV ชั้นที่เราแนะนำตรงนั่นเองแล้วถ้าเราเป็นแพ็กเกจไซส์ M นะครับเราก็รับ 2 ชั้นก็คือชั้นลูก 100% ของ PV ชั้นหลานอีก 10% ของ PV และถ้าเราเป็นแพ็กเกจที่ดีที่สุดคือแพ็กเกจไซส์ L นะครับทุกท่านจะรับสูงถึง 120% ของ PV ก็คือชั้นลูก 100% ของ PV ชั้นหลาน 10% ของ PV ชั้นเหลนอีก 10% ของ PV อย่างเช่นวันนี้นะครับท่านแนะนำนะครับแพ็กเกจไซส์ L ที่เราเห็นนะครับ 100% ของ PV นะครับแนะนำ L 3,000 PV ท่านก็จะได้ 3,000 บาทลูกเรานะครับก็มีคนรู้จักนะครับไปส่งต่อแนะนำต่อก็คือเป็นชั้นหลาน ชั้นหลานเป็นไซส์ L 3,000 PV ท่านจะได้ด้วย 10% 10% ของ 3,000 ท่านก็ได้ 300 บาท ชั้นหลานนะครับก็มีคนรู้จักไปส่งต่อเป็นชั้นเหลนนะฮะชั้นเหลนเป็นแพ็กเกจไซส์ L 3,000 PV ท่านก็จะได้ด้วยก็คือ 10% ก็คือ 300 บาทนะครับรับ 3 ชั้นแบบเต็มๆคือแพ็กเกจไซส์ L นะครับรายได้จากโบนัสค่าแนะนำนะครับไม่ต้องรักษายอดตลอดชีพเลยสุดยอดมากๆเลยนะครับเมื่อทุกท่านนะครับได้โบนัสจากค่าแนะนำท่านก็จะได้รับโบนัสข้อถัดไปคือโบนัสข้อที่ 3 โบนัสบริหารทีมคำนวณจ่าย 60% ของคะแนนที่มีน้อยกว่าก็เรียกว่าทีมอ่อนนะครับของเราก็จะเป็นโครงสร้างที่เรียกว่า binary นั่นเอง2สายงานเห็นไหมครับก็มีทีมซ้ายแล้วก็ทีมขวาที่นี่เราทำงานง่ายๆนะครับไม่ต้องทำเยอะทำเพียงแค่2สายงานเท่านั้นคือทีมซ้ายกับทีมขวานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือนะครับนับคะแนนที่มีฝั่งที่น้อยกว่าเรียกว่าฝั่งอ่อนนะครับคะแนนเกิดขึ้นแต่ละวันเนี่ยนะครับก็จะคำนวณฝั่งอ่อนให้ท่านนะครับ 60% ไปดูกันครับวันนี้ทีมอ่อนเกิดขึ้นนะครับก็คืออยู่ที่ 50,000 PV ทีมแข็งเกิดขึ้น 100,000 PV นะครับระบบก็จะมาจับเลยนะครับ ตัดเลยนะครับทีมอ่อน 50,000 PV คูณด้วย 60% นะฮะก็ตัดไป 50,000 PV ฝั่ง 100,000 PV ก็จะถูกคำนวณไปอีก 50,000 PV ก็จะเหลืออยู่ที่ 50,000 PV เก็บไว้ไม่ล้างทิ้ง 50,000 PV คูณด้วย 60% ท่านจะมีรายได้เท่าไหร่ครับ 30,000 บาทในวันนั้น ท่านจะมีรายได้ 30,000 บาทในวันนั้นนะครับแต่เราก็ต้องไปดูก่อนว่าท่านอยู่แพ็กเกจไหนนั่นเองนะครับ ถ้าเราเป็นแพ็กเกจไซส์ S ตำแหน่งแรกนะครับ ท่านก็จะรับรายได้จากโบนัสข้อนี้นะครับ สูงถึง 2,000 ต่อวัน หรือว่า 60,000 ต่อเดือนนั่นเอง เท่านี้ครับ วันนี้มา 30,000 ก็รับ 2,000 ครับ แต่ถ้าเราเป็นแพ็กเกจไซส์ M นะครับ ท่านก็รับเท่าไหร่ครับ ก็คืออยู่ที่ 10,000 ต่อวัน แล้วถ้าเราเป็นแพ็กเกจที่ดีที่สุดก็คือแพ็กเกจไซส์ L นะครับ รับ 20,000 ต่อวันนะครับ 600,000 ต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องรักษายอด และถ้าท่านต้องการรับเพิ่มอีกนะครับ ที่นี่ก็มีการเขาเรียกว่าขึ้นตำแหน่งแบบง่ายๆนะครับ ก็มีโอกาสรับถึงนะครับอยู่ที่ตำแหน่งสูงสุดก็คือตำแหน่ง King Diamond นะฮะ 40,000 ต่อวัน หรือว่า 1,200,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียว โดยที่ไม่ต้องรักษายอดนั่นเองนะครับ นี่คือจุดเด่นของเราเลยไม่ต้องรักษายอดทุกท่านก็มีโอกาสรับแบบเต็มๆอยู่ที่ 1,200,000 บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็โบนัสข้อถัดไปนะครับ ข้อที่ 4 เป็นโบนัส matching ที่นี่รับ 3 ชั้นนะครับ ก็คือชั้นลูกนะครับ 10% ชั้นหลาน 10% แล้วก็ชั้นเหลนอีก 10% นะครับ จากโบนัสบริหารทีมนะครับคำนวณแบบไหนไปดูกัน เมื่อลูกเราก็คือคนที่เราแนะนำตรงเนี่ยนะครับเขามีรายได้จากการบริหารทีม 60% เท่าไหร่ เขาก็รับของเขา 100% แต่ท่านจะได้ด้วย 10% หลานเราก็เช่นเดียวกันนะครับ ลูกไปแนะนำต่อหลาน หลาน เขามีรายได้จากโบนัสบริหารทีมเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาก็รับของเขาไปท่านจะได้ด้วย 10% เหลนก็เช่นเดียวกันนะครับเขามีรายได้จากการบริหารทีมเท่าไหร่ท่านก็รับด้วย 10% แบบนี้นะครับ วิธีการคำนวณสมมุติง่ายๆนะครับ ถ้าลูกเราทั้งหมดเนี่ยนะครับในวันนี้เลยนะฮะถ้ารวมกันแล้วเขามีรายได้นะครับ 100,000 บาทจากการบริหารทีม เขาก็รับของเขาไปท่านจะได้ด้วย 10% คือ 10,000 บาท หลานเราเช่นเดียวกันนะครับ มีรายได้ 100,000 รวมกันแล้วในการบริหารทีม ท่านก็ได้ 10% คือ 10,000 บาท เห็นไหมครับเหลนเราก็เช่นเดียวกัน 100,000 บาทในการบริหารทีมรวมกันแล้ว นะครับเขาก็รับของเขาไปท่านได้ด้วย 10% คือ 10,000 บาท รวมทั้งหมดวันนี้ท่านจะได้ 30,000 เลยทีเดียว นะครับ 30,000 เลยทีเดียว นี่คือโบนัส matching นะครับ แต่รายได้ข้อนี้นะครับก็อยู่ที่เรานะไม่ได้มีการบังคับ เขาก็มีการรักษายอดนะครับก็คือ 200 PV ถึง 400 PV ตามตำแหน่งนะครับเริ่มต้นจากเอลูโซ2กล่องเท่านั้นเองนะครับก็คืออยู่ที่ 1,200 เนาะนะครับทุกท่านก็มีโอกาสรับโบนัส matching แบบนี้แล้วนั่นเองนะครับข้อที่ 5 ก็คือเป็นโบนัส all sale จากยอดขายทั่วโลกนะครับตอนนี้ AW9 ก็ขยายธุรกิจไป หลายประเทศเรียบร้อยแล้วนะฮะเปิดตัวเพียงแค่นะครับ 3-4 ปีเท่านั้นเองเติบโตอย่างรวดเร็วมากเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คืออะไรครับ ใครที่จะได้รับโบนัสบ้างจากยอดขาย ก็คือคนที่จะได้รับจากยอดขายคือตำแหน่ง Diamond ครับรับ 2% นะครับตำแหน่ง Double Diamond รับ 4% นะครับแต่ตำแหน่งสุดท้ายคือ King Diamond รับ 6% แบบนี้ นะครับจากยอดขายผมเชื่อว่าทุกท่านไม่หยุดเนาะทำต่อเนื่องแบบรุ่นพี่เรานะครับทุกท่านก็มีโอกาสรับ all sale 6% เช่นเดียวกันตอนนี้ก็มีผู้ที่สำเร็จทุกตำแหน่งรับเรียบร้อยแล้วนั่นเองเป็นแผนที่ทุกคนทำได้วันนี้ทุกท่านมีรายได้เท่าไหร่รุ่งเช้านะครับเขาเรียกว่า e-credit คือรายได้ของท่าน ท่านสามารถที่จะใช้ e-credit ตรงนี้นะครับซื้อสินค้านะครับได้เลย จากทางบริษัทง่ายๆแบบนี้หรือถ้าท่านไม่ซื้อสินค้า e-credit หรือว่ารายได้ของท่านนะครับก็จะถูกไปคำนวณจ่าย ทุกวันพฤหัสนั่นเองนะครับเราต้องการทำแบบยาวๆทำแบบไม่ต้องย้ายอีกนะครับ ที่นี่ AW9 ครบองค์ประกอบแล้วนั่นเองนะครับนี่คือนะครับผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับเริ่มต้นจากความไม่พร้อมไหมครับ Double Diamond ของเรานะครับท่านสุรพันธ์นะครับท่านก็รับ 400,000 ต่อสัปดาห์เรียบร้อยแล้ว นะครับนี่คือ ต้นแบบความสำเร็จของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าขายข้าวแกงนะครับเริ่มต้นเพียงแค่นะครับ10 เดือนก็รับหลักล้านแล้วเนาะทีนี้ก็มีต้นแบบความสำเร็จมากมายนะฮะ โอเคนะครับก็ที่อยู่ที่เรานะครับวันนี้ถ้าท่านเองเนี่ยต้องถามตัวเราก่อนว่าถ้าเราอยากมีรายได้แบบนี้เราต้องทำไงบ้าง ที่นี่ง่ายมากนะครับท่านเลือกเลยว่าท่านต้องการมีรายได้เท่าไหร่ นะครับแพ็กเกจ CS นะครับซื้อสินค้าอยู่ที่ 1,800 บาท ได้สินค้าไปดูแลสุขภาพนะครับแล้วตอบโจทย์เรื่องของสุขภาพแล้วก็ที่สำคัญนะครับทุกท่านได้ธุรกิจด้วยเลือกเลยครับเมื่อท่านเลือกเสร็จแล้วนะครับท่านก็จะมีโอกาสนะครับรับรายได้แล้วนะครับเนาะ ตามนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราไปดูจุดเด่นบ้างนะครับจุดเด่นก็คือที่นี่นะครับทำไม AW9 ถึงเติบโตอย่างรวดเร็ว แล้วก็ผู้คนสำเร็จมากมาย โดยที่ไม่เก่งแต่เจอเครื่องมือที่ใช่ทำไมถึงสำเร็จนะครับจุดเด่นเลยข้อแรกก่อนนะครับเรามีโรงงานผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐานระดับสากลเป็น partner ที่ที่สุด ให้กับ AW9 นะครับก็คือ AK Healthy Pro แล้วก็ข้อ2นะครับสินค้าใช้แล้วก็เห็นผลตอบโจทย์เรื่องของ สุขภาพนะฮะแล้วข้อที่3สินค้าเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นทำให้ทุกคนจับต้องได้ง่ายขึ้นรากหญ้าก็จับต้องได้ทุกกลุ่มทุกอาชีพทุกคนนะครับแค่หลักร้อยเท่านั้น แล้วก็เป็นหัวใจของธุรกิจเลยนะครับข้อที่4นะครับก็คือมีการซื้อซ้ำ 80-90% เลยถ้าสินค้าไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนหรือว่าธุรกิจใดก็แล้วแต่ ถ้าไม่มีการซื้อซ้ำก็อยู่ไม่ได้แต่ว่าตรงกันข้าม AW9 มีการซื้อซ้ำ 80-90% นั่นหมายความว่าถ้าของเราไม่ดีจริงนะครับทุกท่านว่าจะมีการซื้อซ้ำไหมครับไม่มีอย่างแน่นอนนะครับทำให้คนที่ ดูแลสุขภาพอยู่แล้วหรือคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วนะครับเกิดรายได้นะครับเพราะว่านะครับทุกการซื้อก็จะมีคะแนนที่เรียกว่า PV เนี่ยนะครับถูกมาคำนวณในแผนธุรกิจโดยที่ไม่ต้องรักษายอดเลยเนาะ แล้วก็ข้อที่5นะครับจุดเด่นเลยก็คือไม่มีค่าสมัครด้วย แล้วก็ไม่ต้องต่ออายุสมาชิกอันนี้คือจุดเด่นเลยนะครับข้อที่6ก็คือมีการจดทะเบียนนะครับ100 ล้าน 100 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเร็วๆนี้ก็จะเพิ่มเป็นนะครับ 200-300 ล้านบาทนะฮะ แล้วก็สะสมขึ้นตำแหน่งได้โดยไม่จำกัดระยะเวลา อยู่ที่เราเลยนะฮะ ข้อที่ 8 นะครับ ไม่ต้องรักษายอดทุกท่านก็มีโอกาสรับถึง 40,000 ต่อวัน หรือว่าต่อเดือนก็คือ 1,200,000 บาทต่อเดือน โดยที่ไม่ต้องรักษายอดเลยนะครับ 9 นะครับ เป็นมรดกได้ อันนี้คือข้อดีของที่นี่เลยเป็นจุดเด่น เพราะว่าที่นี่ไม่มีค่าสมัครไม่ต้องต่ออายุสมาชิก แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องรักษายอดนะฮะ ทุกท่านสามารถส่งต่อมรดกได้แบบง่ายๆแบบนี้เลย ที่ AW9 เท่านั้นนะครับ ก็นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะเติมเต็มชีวิต ทุกคนเลยเนาะเพราะเป็นเรื่องของโอกาสอยู่ที่เรานะครับเริ่มต้นนะครับที่ AW9 แบบง่ายๆที่นี่นะครับทักหาคนที่แชร์คลิปนี้ให้กับท่านหรือทักหาพี่แมนก็ได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัว AW9 นะครับ สวัสดีครับ